รอบเย็นนะคะ เมียอิ่มเมื่อกลางวันแล้วเนาะ เอาหมูหมักไว้ให้ อืม ลงมือทำเอง สวัสดีครับป้าป๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอสลัดนะคะ มันที่ต้มเมื่อกลางวันดูนางทอดเอง เละ <laughs> ฝีมือตัวเองอร่อยกว่าแน่นอนนะคะ Die Fühe moet ik อืม การเข้าครัว นี่จะทำสลัดให้ ขอสลัด หมักหมูทิ้งไว้ให้ เพราะถ้าย่างข้างนอกแล้วมันเย็นแล้วมันจะแข็งนะคะ แต่ชิมน้ำเอ่อกุ้งน้ำจิ้มไปแล้ว เขาบอกว่ากุ้งลูกเขยรอ ไว้ให้ฉันแค่สองตัวเองเหรอว่างั้น <laughs> Wil je kampi? ฮะ In boter en dan met salade? Nee?
어, 어떻게 돼? 어?
Nee ดี
어.
Mama maakt special salad bakken beter en uh, warm eten. อืม ทำเองใส่ใหญ่เลย นี่ง่ายๆนะคะ แล้วก็กับมันเองโบยักฝรั่งบ้านนี้ โอ้โหอาไม่เฟกแล้วเด้อ Lekker salad maken ปะ Good อะไรก็ดักดูน <laughs> บอกว่าทำอร่อยกว่าเมียใช่ไหมทำเองนะทุกวันเลยอย่างนี้ ป้าป้าเก่ง อืม อืม อ่าอย่า หมูอันนี้ยายจ๋าใช้สากทุบนะคะ ทุบเพื่อไม่ให้เขาแข็งเนาะ มันไม่ใช่หมูปนมัน โอ้เลิกกูด <laughs> ง่ายๆแบบนี้เลยพี่น้องขา ไม่ยากนะคะ พูดเพราะปลาให้ทำเองรวมด้วยช่วยกันสีสันหยอกล้อกันบ้าง ในครัวจ้า แต่สภาพก็ไม่ได้งามอย่างที่เราทำอะนะ แต่เขาก็เก่งชมไว้ก่อน อย่าไปบอกว่าเขาทำไม่งาม นะคะ <laughs> เนาะ อืม Alles smakelijk ป้าป้า
Dank u.
สลับก็มาป้าป้าเก่ง <laughs> แค่นี้ก็ happy แล้วพี่น้องค่ะ